ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະມາສອນດາວໂຫຼດ Rov ເນາະ ທີ່ໃຜທີ່ມີບັນຫາໃນການໃນການດາວໂຫຼດບໍ່ໄດ້ ດາວໂຫຼດຢູ່ Play Store ก็บ่ได้ หรือว่าดาวดาวน์โหลดมาแล้วมันเล่นบ่ได้ แล้วก็มันเด้ง มื้อนี้ข้อยจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด ก่อนอื่นเข้ามาที่ Google Chrome พิมพ์คำว่า Rov แล้วก็ เอ พี เค เนาะ แล้วก็ค้นหา ตัวทำอิฐเลย กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลด พอมันขึ้นมาหน้านี้เดินลงมา มันจะมีบอกว่าดาวน์โหลดประมาณ สี่ร้อย เมกเนาะ สี่ร้อยกว่าเมก ก็หลังจากดาวน์โหลดแล้วแล้วก็ติดตั้ง หลังจากติดตั้งแล้วเราก็สามารถเข้าได้เลย เข้ามาฮอดหน้านี้เราก็เข้าเล่นได้เลยเนาะ สามารถเล่นได้ปกติเลย เน็ตอยากช้า โอเคเนาะ ถือว่าจบเพียงเท่านี้。